เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในคลิปการจัดอันดับเกมมือถือ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการจัด 5 อันดับเกมมือถือจากอนิเมะที่น่าเล่นในปี 2022 ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะนำเกมมือถือเกมอะไรมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันบ้าง แล้วก็จะไปทำการเริ่มกันที่เกมที่ 5 กันเหมือนเดิมแล้วกัน มาเริ่มกันที่เกมอันดับที่ 5 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Naruto Mobile สำหรับเกม Naruto Mobile เนี่ยก็จะเป็นเกม Naruto ต่อสู้ 2D ที่เปิดตัวมาได้สักพักแล้วนะ แต่ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจไป เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเปิดตัวแค่ประเทศจีนเท่านั้น แต่ว่าเกม Naruto Mobile เนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะสามารถเข้าไปล็อกอินเล่นได้ง่ายกว่าเกมจีนอื่นๆนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะสามารถล็อกอินผ่าน QQ หรือว่า WeChat ก็ได้ ส่วนตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่จะเน้นการเล่นแบบ PVP เลยนะครับ คือถ้าใครที่ชอบการเล่น PVP ไม่ควรพลาดเกมนี้นะ นอกจากระบบ PVP ที่สนุกแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆในทุกๆ เดือนหรือว่าทุกๆ 2 เดือนนั่นเองนะครับ ตัวล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอิทาจินั่นเองนะ ก่อนอิทาจิเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเพน และก็ตัวละครที่เข้ามาก่อนๆหน้านั้นนะครับผมก็มีเลือกเล่นมากมาย แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องเก็บทองนะครับหรือว่าเก็บตั๋วในการเอาไปสุ่มหาตัวละครพวกนั้น ก็ถือเป็นหนึ่งเกมมือถือนารูโตะนะครับผมที่ภาพสวยแล้วก็เอฟเฟกต์อลังการมากๆ เอาเป็นว่าถ้าใครที่เป็นแฟนๆนารูโตะเนี่ยผมก็ขอฝากเกมนี้เอาไว้อีกหนึ่งเกมแล้วกัน มาต่อกันที่เกมที่ 4 กับเกมที่มีชื่อว่า Project Fighter เกมที่ 4 เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือจาก One Piece นะครับผมเรียกว่าเกมมือถือจาก One Piece เนี่ยค่อยๆทยอยเปิดตัวกันมากขึ้นทุกวันทุกวันนะจากแต่ก่อนผมคิดว่าเกมบีดในมือถือมีเยอะนะครับผมแต่พอมาดูทุกวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเกมมือถือจาก One Piece เนี่ยมีเยอะกว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเกม Project Fighter เกมนี้นะครับผมคิดว่าชื่อเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นชื่อเกมอย่างเป็นทางการตัวเกมนี้จะเป็นเกม One Piece จากทางค่าย Tencent ตัวเกมจะมาในรูปแบบ 2D จะคล้ายๆกับเกม Naruto Mobile เลยนะครับที่จะเน้นการต่อสู้แบบผ่านด่านแล้วก็น่าจะมีการใส่ระบบ PVP ออกมาให้ได้น่าสนใจนะรวมถึงในทุกๆเดือนในอนาคตตอนที่ตัวเกมเปิดตัวเนี่ยก็น่าจะมีพวกตัวละครใหม่ๆร่างใหม่ๆของตัวละครพระเอกเพื่อนพระเอกอะไรต่างๆเนี่ยมาลงตู้กาชาให้เราสามารถทำการสุ่มหาได้กันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมยังไม่ได้เปิดตัวอะไรนะครับก็ได้แค่โชว์ตัวอย่าง gameplay ระบบการต่อสู้ว่าเป็นยังไงให้เราได้ดูเท่านั้น ก็เดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามดูกันนะครับผมว่าเกม Project Fighter เนี่ยจะเปิดตัวตอนไหนนะครับแต่ผมคิดว่าภายในปีนี้ก็น่าจะได้เล่นกันแล้วสำหรับเกม Project Fighter มาต่อที่เกมที่ 3 นะครับ กับเกมที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยกับเกมที่มีชื่อว่า My Hero Academia Ultra Impact เกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือจาก My Hero Academia ที่จะมาในรูปแบบ Turn Based นะครับผม จะเน้นการจัดทีม 3v3 ในการไปต่อสู้กับศัตรูอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับ เพียงแต่ว่าการจัดตัวละครในทีมเนี่ยจะจัดได้เพียงแค่ 3 ตัวละครเท่านั้นและการใช้สกิลก็จะมีการติด cooldown ประมาณนี้นะแต่ว่าข้อดีของเกมนี้จากที่ผมได้เข้าไปลองเล่นนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องกาชาที่เราจะสามารถรีได้เรื่อยๆเลยนะครับผมรีไม่จำกัดนะ จนกว่าเราจะได้ตัวละครที่เราต้องการหรือว่าตัวเกมเนี่ยเป็นมิตรกับผู้เล่นสายฟรีมากๆเลยนะครับเพราะว่าต่อให้เราไม่เติมกันเนี่ยเราก็จะสามารถมีตัวละครระดับ UR เต็มทีมได้อย่างง่ายๆนะ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับเกม My Hero Academia เกมนี้ผมก็คิดว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าเล่นแล้วก็น่าสนใจเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าถอดมาได้ดีใช้ได้เลย ต่อกันที่เกมอันดับที่ 2 กับเกมที่มีชื่อว่า Attack on Titan Brave Order เกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือจากอนิเมะเรื่อง Attack on Titan ที่จะมาในรูปแบบแนว Turn Based จะคล้ายๆกับเกมอันดับที่ 3 อย่างเกม My Hero Academia Ultra Impact เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวเกม Turn Based เหมือนกัน แล้วก็จัดทีม 3v3 เหมือนกัน ส่วนโหมดการเล่นของเกม Attack on Titan Brave Order ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีโหมดอะไรใหม่ๆเข้ามามากมายสักเท่าไหร่เพราะตัวเกมเพิ่งเปิดตัวยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำก็จะเน้นการเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วก็เปิดกาชาหาตัวละครที่เราชอบในการจัดไว้ในทีมนั่นเองนะเอาเป็นว่าใครที่ชอบอนิเมะเรื่อง Attack on Titan ก็ลองโหลดเกมนี้มาเล่นดูได้นะครับไม่เสียหายอะไรแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะยังไม่มีใน Google Play Store ไทยหรือว่า App Store ไทยนะถ้าใครต้องการที่จะดาวน์โหลดเล่นเกมนี้ฝั่ง iOS ก็เปลี่ยนเป็น Store ญี่ปุ่นนะครับส่วน Android ก็สามารถหาดาวน์โหลดผ่านแอป TapTap ได้เลย และก็มากันที่เกมที่ 1 นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Seven Deadly Sins Origin นี่ก็จะเป็นเกมมือถือจากอนิเมะเรื่อง7บาปที่คาดว่าจะลงทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็คือ PC แล้วก็มือถือ ส่วนรูปแบบการเล่นของตัวเกมนะครับ จากที่ได้เห็นจากตัวอย่างเนี่ยหลายคนก็น่าจะคิดเหมือนผมนะว่าตัวเกมเนี่ยมันทำมาคล้ายๆกับเกม Genshin Impact แล้วก็จะมีระบบต่างๆที่ค่อนข้างคล้ายๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบปีนป่ายที่จะใช้ Stamina และก็ระบบการ co-op นะครับที่สามารถชวนเพื่อนในการเข้ามาเล่น co-op ใน map ของเราได้ นอกเหนือจากนั้นนะครับผมตัวเกมนี้นะครับก็จะโชว์ให้เราเห็นว่าเราจะสามารถทำการสำรวจได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือว่าใต้น้ำนะที่จะมีขุมทรัพย์ต่างๆเนี่ยซ่อนอยู่ และเราก็สามารถบินบนอากาศได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้ตัวละครอะไรนะ อย่างในตัวอย่างที่โชว์ให้เราดูเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวละครคิงในการบินไปบินมาบนอากาศในการเปิด map นั่นเอง ส่วนที่ผมชอบที่สุดในการได้เห็นจากตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นการเรียกใช้ skill จากตัวละครในทีมเรานะครับผมอย่างเช่นในตัวอย่างในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีการเรียกตัวละครนะครับในการมาสร้างเนินหินให้ตัวละครพระเอกเราเนี่ยสามารถเดินขึ้นไปได้โดยที่ไม่ต้องปีนให้เสีย stamina ก็เป็นว่าใครที่เป็นแฟนๆอนิเมะเรื่องเจ็ดบาปเนี่ยก็แนะนำว่าให้ติดตามรอเกมนี้เอาไว้ดีนะครับผมคิดว่าถ้าเปิดตัวจริงเนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจมากๆ เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับคลิปในการจัดอันดับ 5 เกมมือถือจากอนิเมะที่น่าเล่นในปี 2022 นะ ถูกใจเกมไหนหรือว่าสนใจเกมไหนกันบ้างหรือเปล่า ถ้าสนใจเกมไหนและอยากดาวน์โหลดเล่นเกมเนี่ยก็สามารถกดดูชื่อเกม แล้วก็ลิงก์โหลดเกมได้ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมจะทำการทิ้งยังชื่อเกมแล้วก็ลิงก์โหลดเกมเอาไว้ให้นะ เอาล่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปการจัดอันดับคลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ